Tại sao? โกนหัว เอาให้กราบแม่ก่อนนะ กราบแม่ก่อน
แม่น้องนี่ค่ะ กับแม่ลูก
นวดทีทีนวด นวดทีที ให้แม่กราบแม่ที่กราบโพใช่ไหม
อืม
เอาให้แม่ตัดผมก่อน
หน้า
เดี๋ยวใส่ใต้จ้ะ
ไม่เอาไม่ตัด
ตัดแล้วโกนตัดแล้ว เออตัดกันหมดแล้วไปตัด เอาแต่ไม่ตัดอ่ะ
ไม่เอาไม่ตัด
เอามาแต่ไหนตรงนี้
ตัดไม่ได้
ไม่ได้
โอ้มาไม่ได้
ได้ ไป ตัดไหม โอ้ว่าจะเต้น
ให้ติดก็ได้ติดได้ติดแล้ว
อาทิตย์ตื้อที่มา
ให้ติดได้
อ่ะตื้อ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  อ่ะตื้อตื้อตื้อ
ถือกลองไปมา
เอาในว่าจะเต้นนะ
มาติดเลยมา
เออเนี่ยนะตื้อ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่เอมาแล้วมาเต้นมาเต้น
น้องแล้วใครได้ถ่ายรูปอ่ะ
นี่เดี๋ยวดูท่าไทยเดี๋ยวดูท่า
เออนะปา
ปลาเออปลาเคี่ยวไปยืนฟังนางนะ
เราเต้นข้างล่างก็ได้เลยเนาะ
จริงเหรอ
เรากำลังจะไป
แล้วต้องเวทไอ้
แห่ นาคเข้าโบสถ์นะคะทุกคน
ต้องมีคนนั่ง
อย่าช้าน่ารักกันที่สุดตา
โดยานะเห็นดู
เออให้เกียรติตื้อทำไมเดินก่อน
ปาติมา
โอ้มาอยู่แต่บ้านเนี่ยช่วงนี้ ไม่ได้ไปร้านนะจ๊ะ
ทุกคน ถ้าถ่ายรูปกัน
นี่คนนี้แม่จะ
อ๋อน้องโอมไปไหนนี่นะ ก็ถ่ายรูปกันทุกคน นี่ตานัน เรากำลังจะเต้นกองยาวกันนะคะ รำกองยาว เอาโน้ใส่แล้ว ใจแล้ว โอ้รับนะรับนะก่อน วัดฉลองค่ะทุกคนสวยสวยค่ะ ใครได้มานี่มาเป็นบุญตาค่ะทุกคนศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าเป็น ดังดังดังที่สุดในเกาะภูเก็ตค่ะวัดฉลองค่ะ
เดี๋ยวเรียกกองครั้งไม่มี
ได้เขารับไหม เขารับแบบนี้เหรอ ลำกองยาว เออเพน เสร็จแล้ว3 รอบค่ะทุกคน นี่รองเท้าใครอะพี่ เออใช่ยัง นี่ข่าวโบส
ยิบได้ได้เลย ส่งมาแล้ว ไปสั่งป้าวันนี้
อย่าจ้ามันหนักยืนแล้วก็ได้แกจ้า
ที่นกมาจ้า
มาเลยเหงื่อแตกเหงื่อแตน เหงื่อแตกเหงื่อแตนฮะ นั่งย่องโยกก็ได้ บังให้สิกองปลาเอ
มินา สักกาเรนะ
ได้รอเก็บก็จะโปรยทานแล้วนะคะรอเก็บ เออโอ้ มาเน่มาเน่มาเน่ โอ้ยไม่ได้ เอา ได้ โอ้ตาย อันเลย ไอ้น้องอย่างได้ น้องได้
ลอยแกงจับเลยแล้ว เอาป้าที่เลยแกงจับแบบ
ไอ้เคสได้ไหม
ไม่รู้อะไร
เสร็จแล้ว
ลาย แต่นานใช่ยัง ใส่ทุกวันไม่เคยฮะ
เข้าโบสถ์เรียบร้อย
ไปมาเล่น
ไปกินข้าว
ทำเลย คนที่ทำหนังมุกที่เจ้าฟ้าน
นั่นที
อ้อยไทยเลย
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอลง YouTube
ไทยอยู่
เอาจริงนะป้ามีช่องอยู่ นะมีช่องอยู่ ถ่ายตุกๆโอ้
ฮะ
นี่รถไถเดียววัน
เรามีอยู่แต่เรายังไม่ได้ลงทะเบียน
เวลาไปนะ ลงทะเบียนเวลาไปนี่เราลืมบัตรประชาชนนะ
จะไปทานข้าวกันทุกคนไปกินข้าวกัน
โหน้องไม่ขับกลับไปทำบ้านให้เขาเลย ใคร
ก็ทามนอนนี่ใช่ไหม
อยู่นี่เนาะนี่แหละ
ไม่ใช่โก็ทามแล้วนะเจ้าทามแล้วนะ
อยู่ปฏิ
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
7 วันน้อย
7 วันนะ
วัน
7 วัน
อันว่า
ใครนะ
คนขอคน
มา ไปกินข้าวกันก่อนนะทุกคน สาวสวย 3-4 คน งามเป๊ะเวอร์โอ้อันนี้สวยกว่าเพื่อนนะคะทุกคน น้ำยังเดี๋ยวเราค่อยไปเอาเองน้ำเป็นแน่นะ กับข้าวไล่ย่างกันแน่เนี่ย กินข้าวค่ะ ตำเล่นั้น ตำเล่นั้น อันนี้เก่งเลยวะครัวหมูเนาะอ๋อยำเหรอ
ยำไม่อ่ะ
อันนี้ไก่ทอด
ดูไข่เรียบร้อย
อันนี้ก็ยำนี่ นี่แกงเขียวหวานนี่แกงจืดหมูค่ะมานั่งกินได้มา
แป๊บนึงตอนรับแขกก่อนนะ ตุ๊ตุ๊ก่อนนะ